อานิสงส์ของการปล่อยปลาปล่อยสัตว์เป็นทาน วันนี้แอดจะมาเล่าเกี่ยวกับประวัติสมัยพุทธกาลนะคะของสามเณรติสสะ ที่สามเณรที่กำลังจะสิ้นอายุขัยแต่รอดมาได้เพราะอานิสงส์ที่ปล่อยปลาปล่อยสัตว์เป็นทานนะคะ ก็เคล็ดลับนะคะในการปล่อยปลาต่างๆนะคะ ก็มีมาตั้งแต่สมัยโบราณก็มีเรื่องเล่านะคะ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะคะว่าเมื่อครั้งพุทธกาลมีสามเณรน้อยนะคะ องค์หนึ่งชื่อสามเณรติสสะอายุ 7 ปี ได้บวชเรียนในสำนักของพระสารีบุตร พระอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ พอเวลาผ่านไป 1 ปี มีมาวันหนึ่งนะคะ พระสารีบุตรได้เกิดนิมิตว่าสามเณรน้อยนะคะ ติสสะจะต้องตายภายใน 7 วัน ด้วยความเมตตานะคะ ของพระสารีบุตรจึงบอกให้สามเณรนะคะ กลับไปยังบ้านเกิดนะคะ ของสามเณรน้อยในชนบท เพื่อบอกลาญาติโยมบิดามารดาและญาติพี่น้องนะคะ และก็สามเณรน้อยติสสะนะคะ ไม่ได้สะทกสะท้านหรืออะไรในชีวิตของตัวเองแต่อย่างใดนะคะ ที่รู้ว่าตัวเองจะตายนะคะ จึงออกเดินทางนะคะ จึงได้ลาพระอาจารย์และก็ออกเดินทางนะคะ กลับไปยังบ้านเกิดของตัวเองนะคะ เพื่อบอกลาโยมบิดามารดาและก็ญาติพี่น้องนะคะ เป็นครั้งสุดท้ายในระหว่างทางนะคะ ที่สามเณรน้อยติสสะได้เดินทางกลับบ้านนะคะ ก็ได้เดินไปพบแอ่งน้ำนะคะ ใกล้ๆใกล้ที่กำลังที่จะแห้งขอดนะคะ แล้วก็มีปลาเล็กปลาน้อยจำนวนหนึ่งนะคะกำลังดิ้นทุรนทุรายนะคะ เพราะว่าน้ำได้แห้งขอดไปแล้วก็น้ำไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็สามเณรน้อยติสสะก็ได้รำพึงรำพันนะคะ ด้วยกับตัวเองด้วยความเมตตาสงสารนะคะ ปลาเล็กปลาน้อยเหล่านั้นนะคะ ก็ได้พูดนะคะ ในใจว่าเรานี่จะตายภายใน 7 วัน แต่ปลาเหล่านี้ถ้าหากไม่มีน้ำก็จะต้องตายภายในวันนี้แน่แล้ว อย่างกระนั้นนะคะ สามเณรน้อยติสสะก็เลยช่วยปลาเล็กปลาน้อยเหล่านั้นนะคะ ให้พ้นจากความตายนะคะ ท่านก็เลยคิดว่าเราต้องช่วยให้ปลาเหล่านี้ได้รอดชีวิตนะคะ แล้วก็สามเณรน้อยนะคะ ก็ได้จับปลานะคะ ใส่จีวรใส่บาตรนะคะ ตัวเองนะคะ แล้วก็นำไปปล่อยในแหล่งน้ำนะคะ เป็นแหล่งน้ำที่ใหญ่ แล้วก็มีน้ำเยอะนะคะ ปลาเหล่านั้นจึงได้รอดชีวิต และหลังจากนั้นนะคะ ก็ได้เดินทางต่อ ขณะที่เดินทางเส้นทางผ่านป่านะคะ กว่าจะถึงหมู่บ้านตัวเองนะคะ ก็ได้ไปพบเก้งตัวหนึ่งติดบ่วงนะคะ บ่วงเป็นบ่วงของนายพรานนะคะ ที่ไปดักสัตว์นะคะ ก็กำลังดิ้นทุรนทุรายนะคะ พยายามที่จะเอาตัวรอดนะคะ เพื่อที่จะ รอดจากมือของนายพรานนะคะ แล้วก็สามเณรน้อยนะคะ จึงได้เข้าไปปลดบ่วงเพื่อช่วยนะคะ ชีวิตเก้งกวางนะคะ ตัวนั้นแล้วก็ทำให้เก้งกวางตัวนั้นนะคะ หลุดพ้นจากความตายแล้วก็หนีเข้าป่าไปนะคะ แล้วก็สามเณรน้อยติสสะก็ได้เดินทางไปถึงบ้าน แล้วก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ ที่บอกว่าพระสารีบุตรนะคะ ท่านได้นิมิตเห็นนะคะ ว่าตัวเองจะตายนะคะ โยมบิดามารดานะคะ และก็ญาติพี่น้องนะคะได้ฟังดังนั้นก็อดกลั้น แล้วก็ร้องไห้น้ำตาไหลนะคะ กับคร่ำครวญนะคะ เสียใจที่สามเณรน้อยจะต้องตายแล้วก็จากไปตั้งแต่วัยเยาว์นะคะ แล้วก็ทุกคนก็ต่างเฝ้ารอเวลาที่สามเณรน้อยจะสิ้นใจนะคะ ที่บอกว่าภายใน 7 วันนะคะ หลังจากที่เกิดนิมิตของพระสารีบุตรนะคะ ต่างคนก็มีความโศกเศร้านะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ครบกำหนด 7 วันแล้วนะคะ แต่ว่าสามเณรน้อยติสสะก็ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ไม่มีวี่แววว่าท่านจะสิ้นใจใดๆเลยนะคะ จากที่พระสารีบุตรท่านได้ทำนายไว้นะคะ ล่วงหน้าเลยมาเป็นสัปดาห์นะคะ ก็ยังมีชีวิตอยู่ กระนั้นนะคะ สามเณรน้อยก็เลยคิดว่าตัวเองคงไม่ตายแล้วนะคะ ก็ได้ลานะคะ บิดามารดาญาติพี่น้องนะคะ เพื่อที่จะกลับไปหาพระอาจารย์ตัวเองก็คือพระสารีบุตรนั่นเองนะคะ ที่สำนักนะคะ พอไปถึงนะคะ พระสารีบุตรก็ได้กล่าวกับสามเณรว่า กระไรท่านถึงยังมีชีวิตอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็สามก็ได้ถามไถ่นะคะว่าท่านกลับบ้านได้ในระหว่างทางท่านได้เจออะไรต่างๆอะไรนะคะ แล้วก็สามเณรน้อยติสสะนะคะ ท่านก็ได้เล่าเหตุการณ์ต่างๆที่ท่านกลับบ้านนะคะ ให้พระอาจารย์หรือว่าพระสารีบุตรฟังนะคะ พระสารีบุตรก็เลยกล่าวกับสามเณรว่าเป็นเพราะกรรมดีที่สามเณรน้อยนะคะ ได้กระทำนั่นเองคือการช่วยชีวิตสัตว์นะคะ ซึ่งบังเอิญเป็นอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของสามเณรน้อยตั้งแต่อดีตชาตินะคะ แล้วก็ประกอบกับบุญนะคะ ที่สามเณรน้อยได้กระทำมาได้ถือครองเพศบรรพชิตในปัจจุบันนี้นะคะ ได้บวชเป็นสามเณรทำให้เจ้ากรรมนายเวรก็เกิดความปิติยินดีนะคะ แล้วก็ทั้งสองฝ่ายก็ยินยอมให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะคะ สามเณรน้อยก็ได้พ้นกรรมตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะ ก็แสดงว่าอานิสงส์ที่สามเณรน้อยติสสะนะคะ ได้ปล่อยปลาปล่อยสัตว์นะคะ ช่วยเหลือสัตว์นะคะ ก็เป็นทานในครั้งนั้นจึงทำให้หมดเคราะห์หมดกรรมที่จะต้องสิ้นชีวิตหรือสิ้นอายุขัยนะคะ แต่กลับทำให้มีอายุยืนยาว แล้วก็ท่านก็ยังมีผิวพรรณที่ผ่องใสขึ้นนะคะ เพราะว่าก่อนที่พระสารีบุตรได้ทำนาย สามเณรน้อยมีผิวพรรณที่หมองคล้ำหน้าตาก็หมองคล้ำนะคะ เหมือนคนมีเคราะห์หรืออะไรประมาณนี้นะคะ จากที่ท่านได้ทำบุญมาชีวิตท่านก็พ้นจากเคราะห์กรรมนะคะ ก็เลยเป็นเรื่องราวนะคะที่เล่าต่อกันมานะคะ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลเราก็ได้สืบทอดกันมาแล้วก็ใช้เคล็ดนะคะในการปล่อยชีวิตช่วยชีวิตสัตว์หน้าเขียงนะคะ ปล่อยปลาหน้าเขียงช่วยปล่อยนกปล่อยปลานะคะ เป็นทานแล้วก็เป็นการสะเดาะเคราะห์ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตกรวดน้ำนะคะ ก็เป็นประวัตินะคะของการปล่อยปลาสมัยพุทธกาลนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะฟังแล้วก็นำไปคิดตามนะคะว่าการถ่ายทอดของแอดวันนี้ที่นำมาเล่าให้เพื่อนฟังมีประโยชน์มากน้อยเพียงใดนะคะ หากมีประโยชน์เพื่อนๆก็กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปออกมาเรื่อยๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ